มิตรชัยบัญชาเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีชื่อจริงว่าพันจ่าอากาศโทพิเชษฐ์ชัยบัญชา เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงปลายพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระเอกภาพยนตร์ไทยในช่วงพศ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม ซึ่งถือเป็นยุคเฟื่องฟูของภาพยนตร์ สิบหก มม มีผลงานนับได้ขณะนั้น สองร้อยหกสิบหก เรื่อง จากทั้งสิ้น สามร้อย กว่าเรื่องที่นำแสดง โดยผลงานเรื่องแรกของมิตร คือเรื่องชาติเสือ บทประพันธ์ของเสกดุสิต ซึ่งในเรื่องนี้มิตรได้ประกบกับนางเอกที่มีชื่อเสียงในขณะนั้นถึง หก คน ได้แก่เรวดีสิริวิไล นยนาถนอมทรัพย์ ประภาสีสาธรกิจ และน้ำเงินบุญหนัก ซึ่งภาพยนตร์ทำรายได้ไปกว่า แปดแสน บาท และถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากของสมัยนั้น ทำให้ชื่อของมิตรชัยบัญชา เป็นที่รู้จักของประชาชนมากขึ้น จากนั้นมิตรโด่งดังเป็นอย่างมากจากบทโรมฤทธิไกร หรืออินทรีแดงในภาพยนตร์เรื่องเจ้านักเลง ซึ่งเป็นบทที่มิตรชัยบัญชา